คุณอาจคิดว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นชาวเยอรมันแต่กำเนิด แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ฮิตเลอร์เกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ที่เมืองบราวมาวประเทศออสเตรีย และถือสัญชาติออสเตรียมาตลอดวัยหนุ่ม ปี หนึ่งเก้าสองห้า เขาสละสัญชาติออสเตรียด้วยเหตุผลทางการเมือง และกลายเป็นบุคคลไร้สัญชาตินานถึง เจ็ด ปี แม้จะเป็นผู้นำพรรคนาซี แต่เขาไม่มีสัญชาติเยอรมัน จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าสามสอง รัฐบรันชวิกแต่งตั้งเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อให้ได้สัญชาติอย่างเร่งด่วน เพราะเขาต้องการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเยอรมนี และเขาได้สัญชาติเยอรมันอย่างเป็นทางการเพียงหนึ่งปีก่อนจะขึ้นเป็นผู้นำประเทศ เมื่อได้รับสัญชาติ เขากล่าวว่า คุณควรแสดงความยินดีกับเยอรมนี ไม่ใช่ผม นี่คือชายที่ไม่ใช่คนเยอรมันตั้งแต่เกิด แต่กลับกลายเป็นผู้นำของเยอรมันที่เปลี่ยนโลกไปทั้งใบ คุณเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนไหม คอมเมนต์บอกให้เรารู้ทีนะคะ